โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับ เราจะมากินเจ้า นี่กันนะครับ Leep นี่ครับยา เม็ดที่หนึ่ง ที่สอง อื้อหือ ให้ทุกคน โอเคครับ2เม็ด ผมกินตอนตี 5นะ เขาบอกจะหลับ8ชั่วโมงตี 5 6โมง7โมง8โมง9โมง10โมง11โมง เที่ยง บ่ายหนึ่ง ชิบหายแล้วบ่ายหนึ่งเข้างาน บ่ายหนึ่งเข้างานนะทุกคน หรือเราจะอาบน้ำแล้วนอนแล้วแบบแต่งตัวทำงานไว้วะ มาดูกันว่าสายไหม ถ้าสาย ผมคงได้ลงคลิปตอนกลางคืน แต่ถ้าเกิดไม่สาย พวกคุณจะเห็นคลิปตอนเช้านะ